สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชฎาภรณ์ วงษ์ศรี นิสิตชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยานะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ค่ะ ขอเชิญพบกับท่านผู้อำนวยการเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับผมศักดิ์อนันต์อนันตสุขนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนารายณ์คำผงวิทยา ก็อยากจะเรียนว่า ผมเองนี้นะครับก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก คณะวิทยาศาสตร์ สาขาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ส่วนระดับปริญญาโทก็จบการศึกษา ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ปริญญาเอก ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเช่นเดียวกันครับ
ท่านผู้อำนวยการมีหลักการแนวคิดหรือทฤษฎีที่นำมาใช้ในการบริหารจนได้รับรางวัลอย่างไรบ้างคะ
ครับในส่วนของหลักการที่ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ผมก็ใช้ทฤษฎีจริงๆก็ไม่มีทฤษฎีอะไรนะครับที่แน่นอนตายตัวเพราะว่ามันเป็นการบริหารตามสถานการณ์ หมายความว่าตอนเราอยู่โรงเรียนขนาดเล็กรูปแบบ ปัญหาหรือว่าสภาพแวดล้อมของขนาดเล็กเป็นแบบหนึ่งเราก็ เข้าบริหารจัดการแบบหนึ่งผมพูดอย่างนี้ผมหมายความว่า ตอนเราอยู่โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย ผู้บริหารต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ทำงานร่วมกับคุณครูเกือบทุกงานนะครับ นำพาเขาทำกิจกรรมเกือบทุกงาน ส่วนถ้าพอมาอยู่โรงเรียนขนาดกลางเหมือนที่ผมอยู่ทุกวันนี้ก็จะ บางงานเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วม แต่บางงานเราแค่ บอกแนวคิดหรือความต้องการของเรา เขาก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะครับ ฉะนั้นก็ไปทำได้ ฉะนั้นแนวคิดในการบริหารจัดการก็ เป็นไปในตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเองของผมก็มีอยู่ประมาณ 2 แนวคิดหลักที่ใช้ในการบริหารจัดการนะครับ แนวคิดที่ 1 ก็คือเรื่องของ ทฤษฎีกระจาย ภาวะผู้นำอันนี้ผมเชื่อมากเลยทฤษฎีตัวนี้เพราะว่า ผมเชื่อว่าคนแต่ละคนนี่มีความเป็นผู้นำในตัวเอง ฉะนั้น ถ้าเราเปิดโอกาสให้ คุณครูนะครับได้แสดงบทบาทในงานของตนเองอย่างเต็มที่โดยเราให้งานสนับสนุนเขาเนี่ยก็เชื่อว่า คุณครูท่านนั้นจะสามารถแสดงภาวะผู้นำ ออกมาได้อย่างสำเร็จแน่นอนนะครับ อันที่สองที่ผมใช้ก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่าการตกลงปรงใจ ยินยอมพร้อมใจ ภาษาอังกฤษก็คือเรื่องของว่า consensus นะครับ ก็คือในการทำอะไรก็ตาม ผมต้อง จริงๆผมอาจจะมีแนวคิดว่าผมอยากทำแบบนี้ แต่ว่า ต้องทำการโน้มน้าว หรือว่าจูงใจหรือว่า โยนหินถามทางหรือ ใช้เทคนิคอะไรต่างๆนานาเพื่อ ปูพรมไปก่อน <laughs> เพื่อให้ท้ายที่สุดนะครับให้เขาได้ตกลงปรงใจหมายถึงว่า โอเคเห็นว่าการทำแบบนี้ดีแน่นอนนะครับ ก็ทำให้เวลาเราจะทำอะไรมันก็ ราบรื่นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะสำเร็จเสมอไปนะครับ ผมหมายความว่าอย่างน้อยแต่หลักที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้ประมาณนี้ คือทำให้ ส่วนใหญ่ ยินยอมพร้อมใจหรือว่าตกลงปรงใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับโดยอาศัยการจูงใจของเราการโน้มน้าวของเรานะครับให้เราเห็นความสำคัญแล้วก็ทำสิ่งนั้นไปด้วยกันครับก็ใช้หลักการแนวคิดประมาณนี้ครับ
ท่านผู้อำนวยการคิดว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้การบริหารสถานศึกษาประสบความสำเร็จคืออะไรคะ
ครับในการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จนั้นก็มีอยู่หลายปัจจัยนะครับ ทั้งปัจจัยภายนอก สถานศึกษา ปัจจัยภายในสถานศึกษา ปัจจัยภายนอกก็ขึ้นกับชุมชนสังคมนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้การสนับสนุนโรงเรียน ในมิติต่างๆด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผู้มีส่วนได้เสียนะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่า องค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่าหน่วยงานที่ สามารถให้การสนับสนุนโรงเรียนผู้ปกครองนักเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาหรือสิ่งที่โรงเรียนกำลังขับเคลื่อนอยู่นะครับก็เชื่อมั่นว่าจะได้รับการสนับสนุนในด้านของทรัพยากรนะครับอาจจะเป็นเงินหรือเป็นความร่วมมือหรือเป็นความช่วยเหลืออื่นๆตามมานะครับซึ่งนี่ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ นารายณ์กระบอกวิทยาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก บุคคลภายนอกพอสมควรนะครับส่วนปัจจัยภายในก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในองค์กรเนาะอันนี้ก็ มีหลักที่เราต้องคำนึงถึงก็ ในเชิงการบริหารก็จะเรียกว่าหลัก 4M นะครับก็คือ1ก็คือเรื่องของ man นะครับ man นี่ก็คือหมายถึงบุคคล หมายถึงบุคลากรในสถานศึกษาทั้งหมดนะครับว่า สามารถที่จะมีวิสัยทัศน์ร่วมกันในการที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ได้มากน้อยเพียงใดนะครับถ้าทุกคนหรือส่วนใหญ่ เห็นว่านโยบายหรือสิ่งที่ ผู้บริหารสถานศึกษาพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปในทิศทางนั้นถ้าคนส่วนใหญ่เห็นด้วยและพร้อมใจกันที่จะเดินหน้าต่อไปมันก็ น่าจะไปได้เร็วนะครับแต่ถ้าหากไปคนละทิศคนละทางอันนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับส่วนอันที่สองก็คือเงินก็เป็นปัจจัยสำคัญในการบริหารจัดการนะครับ ปกติแล้วเราก็จะรับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นเงินอุดหนุนรายหัวนะครับที่มอบให้กับ สถานศึกษาแต่ละแห่งแต่เท่านั้นก็คงยังไม่เพียงพอเพราะว่า มันก็ขึ้นกับ ความสามารถในการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด และการพยายามหาทรัพยากรภายนอกหาเงินภายนอกเข้ามาสนับสนุนโรงเรียนด้วยนะครับอันที่3นะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการอันนี้ก็ต้องเป็น ทักษะ หรือเป็นความสามารถของผู้บริหารสถานศึกษาที่จะต้อง บริหารจัดการให้เป็นไปตามทิศทางที่จะนำพาไปนะครับโดยที่ ก็มีหลายรูปแบบเนาะอาจจะผู้บริหารอาจจะ แบบ เผด็จ เป็นแบบ เป็นผู้นำพาไปเลยนะครับผู้บริหารที่มีลักษณะเป็นแบบผู้ที่จะนำพาองค์กรไปเลยอันนี้ก็มีลักษณะความเป็นผู้นำสูง อันนี้ก็ จะมีรูปแบบการบริหารจัดการแบบหนึ่งหรือเป็นผู้บริหารที่เปิดโอกาสให้ บุคลากรในสถานศึกษาเนี่ยได้เข้ามา มีส่วนร่วมในการวางแผนในการตัดสินใจในการขับเคลื่อนงานต่างๆซึ่งผมเองก็ใช้ทั้งสองแบบนะครับหมายว่าบางงานผมก็ นำพาเลยคือทำตามทิศทางนี้เลย นะครับโดยที่บางทีทีมงานอาจจะยังสงสัยอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรก็เอาตามนี้เลยกับอันที่สองก็เปิดโอกาสให้ได้เข้ามาร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมปรับเปลี่ยน แก้ไขอะไรต่างๆนะครับแต่สุดท้ายเราก็ทำงานนี้สำเร็จอันสุดท้ายนะครับตัวที่4ก็คือเรื่องของ material ก็คือเป็นเรื่องของทรัพยากรต่างๆนะครับที่สนับสนุนการจัดการศึกษาซึ่งอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุอุปกรณ์ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการใช้เงินปัจจัยพื้นฐานหรือ การบำรุงอาคารสถานที่ให้มันดูสดชื่นมีชีวิตชีวาต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่จะจัดหาหรือจัดทำให้เกิดขึ้นรวมถึงการ ได้รับการสนับสนุนในด้านทรัพยากรต่างๆจากภายนอกด้วยนะครับฉะนั้นก็อันนี้คือปัจจัยทั้งภายในภายนอกนะครับที่มันจะส่งผล ให้เราสามารถขับเคลื่อนสถานศึกษาไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
ขอให้ท่านผู้อำนวยการฝากข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ครับในเรื่องของการบริหารสถานศึกษาให้ประสบความสำเร็จนั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะนิยามความสำเร็จ นะครับว่าคืออะไรบางทีผู้บริหารบางท่านอาจจะนิยามว่าคือการได้รับการยอมรับจากชุมชน บางท่านอาจจะนิยามว่าการทำให้ นักเรียนคุณครูสามารถปฏิบัติงานตามปฏิทินโรงเรียนได้ครบถ้วนอันนั้นก็คือความสำเร็จนะครับอย่างผมก็มองในลักษณะเดียวกันแต่ว่า ก็อยากเพิ่ม ความสำเร็จที่แตกต่างขึ้นมาก็เลยกำหนดว่า ถ้าโรงเรียนเราจะประสบความสำเร็จหรือโรงเรียนเราจะมีคุณภาพจะต้อง ทำให้4องค์ประกอบเหล่านี้ได้รับ การยืนยันหรือได้รับรางวัลนะครับ4องค์ประกอบที่ผมพูดหมายถึงว่า ตัวนักเรียนตัวครูตัวผู้บริหารและก็ตัวสถานศึกษาเองจะต้อง ได้รับรางวัลเป็นสิ่งยืนยัน ความประสบความสำเร็จในมิติต่างๆเช่น สมมุติว่าเราจะบอกว่านักเรียนเราจัดการศึกษาแล้วทำให้นักเรียนประสบความสำเร็จความสำเร็จของผู้เรียนคืออะไรความสำเร็จผู้เรียนก็คือโอเคละ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในโรงเรียนดีมากเลยนักเรียนได้เกรดเฉลี่ยสูงมากเลยนักเรียน มีความสุขมากผ่านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทุกอย่างแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับความสำเร็จมันต้องถูกวัดด้วย นักเรียนของเราผ่านการจัดการเรียนการสอนเหล่านี้แล้วสามารถทำโครงงาน สามารถคิดโครงการ สามารถทำอะไรบางอย่างแล้วส่งเข้าประกวดในเวทีต่างๆจากนั้นได้รับการยืนยัน ว่าโครงงานนี้ได้รับรางวัลระดับชาติ นะครับโครงการนี้ได้รับรางวัล นะครับถ้า เราได้รับรางวัลก็แสดงว่าเนี่ยเราสามารถจัดการศึกษาจนเด็กเรามีความรู้และสามารถต่อยอดไปจนได้รับรางวัลได้คุณครูก็เช่นเดียวกันคุณครูจัดการเรียนการสอนดีมาก แต่ เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณครูถ้าจะถือว่าประสบความสำเร็จ จะต้องผ่านการ ประกวดหรือผ่านการตรวจสอบในการมีคุณภาพนะครับเช่นสมมติคุณครูจัดการเรียนการสอนดีมากดีมากๆเลย แต่มันก็เท่านั้นแต่ถ้าหากเขาสามารถส่งเข้าประกวด OBEC Award แล้วสามารถ ทะลุไปถึงระดับชาติและได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะครับก็แสดงว่าคุณครูท่านนี้เนี่ยมี ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนและได้รับการรับรองและการยืนยัน ในระดับชาติด้วยนะครับส่วนตัวผู้บริหารหรือว่าตัวโรงเรียนตัวสถานศึกษาเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้อง ทำให้สถานศึกษาหรือว่าตัวผู้บริหารเนี่ยได้รับการยอมรับได้รับการรับรองจากการประกวดแข่งขันหรือการได้รับคัดเลือก ใน เวทีต่างๆจึงจะถือว่าเป็นการบริหารสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จทั้งนี้ ความสำเร็จที่ว่านั้นต้องเป็นความสำเร็จทั้ง4อย่างพร้อมกันนะครับไม่ใช่ว่า นักเรียนหลวยถ้วย ครูก็ไม่ได้เรื่อง สถานศึกษาก็อย่างนั้นแต่ผู้บริหารได้รับรางวัลเยอะมากแสดงอันนี้ไม่ใช่ นะครับฉะนั้นทุกอย่างมันต้องไปพร้อมกันถ้าประสบความสำเร็จจริงเด็กก็ต้องมีผลงานครูก็ต้องได้รับความก้าวหน้าผู้บริหารก็ มีความก้าวหน้าได้รับผลงานเช่นเดียวกันสถานศึกษาก็ก้าวไปด้วยกันแบบนี้จึงจะถือว่า เป็นการบริหารศึกษา ที่ประสบความสำเร็จครับ
ท่านผู้บริหารสถานศึกษามีอะไรจะฝากถึงผู้บริหารสถานศึกษารุ่นใหม่ไหมคะ
ครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาในเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะกำลังเรียนอยู่หรือว่ากำลังจะสอบนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่เรื่องการบริหารมันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้เนาะคือบางที อยู่ๆไปเราก็จะเก่งขึ้นเองผมคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าในตอนเริ่มต้นเนี่ย มันก็มีความสำคัญอยู่ ผมเชื่อว่าแล้วก็จากที่มีโอกาสได้เห็นเพื่อนพี่น้องที่เข้าสู่ตำแหน่ง แล้วเริ่มต้นค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับเขาก็มักจะมีดีมาก่อน คำว่ามีดีมาก่อนหมายถึงมีดีในทางวิชาการ นะครับ เช่น คุณครูท่านนี้เคยตอนเป็นครูนี่สามารถที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาเด็กนักเรียนจนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลอะไรบางอย่าง พอเขาเข้ามาสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เขาก็มีความรู้ติดตัวมานะครับ ฉะนั้นเขาจึงสามารถนำเอาสิ่งที่เขามีดีเนี่ย เข้ามาขับเคลื่อนในช่วงปีแรกปี 2 ของการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา หรือแม้แต่ บางท่านถ้าเคยมีประสบการณ์ ในเรื่องของการเป็นพัสดุ อะไรแบบนี้นะครับ หรือการบริหารงบประมาณมาก่อน พอเข้ามาสู่ตำแหน่ง เมื่อถูกมอบหมายให้ไปบริหารจัดการ ในส่วนนั้นเขาก็สามารถที่จะทำจุดนั้นได้อย่างดี เพราะว่าโลกเราก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนะครับสถานศึกษาก็ ยุคใหม่ก็ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน ถ้าหากฝ่ายบริหารรู้เรื่องพวกนี้ตามเท่าทันเรื่องพวกนี้เราสามารถที่จะเอาสิ่งนั้นมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการได้ ครับในส่วนผลงานที่ภาคภูมิใจในช่วงที่มาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาก็ขอ แบ่งเป็น4ด้านแล้วกันนะครับ ด้านที่1ก็คือในเรื่องของด้านผู้เรียน คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้กับนักเรียนแล้วนักเรียนประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ผม ภูมิใจในทุกๆกิจกรรม ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าตอนเราเป็นครูเนี่ยเราก็เป็นครูที่ มุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียน แต่ตอนเราเป็นครูเราสามารถพัฒนาเด็กได้เพียงกลุ่มเดียว นะครับ แต่พอเรามาเป็นผู้บริหาร เช่นผมเก่งในวิชาการแบบนี้ ในส่วนของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ แต่พอเรามาเป็นผู้บริหารปุ๊บ เราจะต้องมองถึงกลุ่มอื่นด้วยนะครับ ต้องไม่ใช่จะมองแต่วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์อย่างเดียว แต่ต้องมองถึงกลุ่มสังคม เด็กคนไหน เก่งสังคม เก่งคณิตศาสตร์ เก่งภาษาไทย เราก็ บริหารจัดการให้คุณครูที่เกี่ยวข้องได้ช่วยผลักดันเด็กให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขา ถนัดหรือว่าสนใจ รวมถึงเรื่องกีฬาเรื่องวิชาการด้วย กีฬาดนตรีด้วยนะครับ คือทุกมิติ ฉะนั้น ที่พูดมาทั้งหมดหมายความว่า ตอนเราเป็นครูเนี่ยเราสามารถทำงานกับเด็กได้เพียงกลุ่มเดียว แต่เมื่อเรามาเป็นผู้บริหารเราสามารถที่จะสนับสนุนให้เด็กที่เก่งมีศักยภาพได้รับการพัฒนา ในทุกๆด้านผ่านคุณครู ที่มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยพัฒนาเด็กนะครับ ฉะนั้นมันก็จะ เป็นความภูมิใจที่เห็นเด็กก้าวหน้าในทุกๆกลุ่ม ส่วนในด้านคุณครูนะครับ ก็คือสิ่งที่ผมสามารถที่จะ ผลักดันให้คุณครูที่ทำงานดีมีผลงานกับเด็ก ได้รับความก้าวหน้าทางวิชาชีพนะครับ พูดอย่างนี้หมายความว่าบางท่านเนี่ยท่านก็ ขยันตั้งใจทำงานกับเด็กดีนะครับ มีผลงานแต่ว่า เหมือนกับพอใจแค่นี้นะครับ ไม่อยากโชว์ไม่อยากอะไร แต่ถ้าหากแต่เราสามารถบริหารจัดการหรือว่าโน้มน้าวหรือว่าจูงใจให้เขา ส่งผลงานเข้ารับการประกวด ในเวที 1 2 3 แล้วทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้รับรางวัลเขาชนะเลิศหรือเขา ได้รับความสำเร็จแบบนี้นะครับ นอกจากคุณครูจะมีความมั่นใจ ในความสำเร็จที่ได้รับแล้วก็เชื่อมั่นว่า เฮ้ยไอ้ที่เราทำเนี่ยมันดีนะมันสามารถเป็นแบบอย่างมันสามารถบอกเล่าคนอื่นได้เขาก็จะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ผลงานที่เขาได้รับก็ ส่งผลให้เขาได้รับความก้าวหน้าทางวิชาชีพในเรื่องของการอาจจะออกมาในรูปแบบการถูกจัดสรรให้ได้รับ เงินตอบแทนนะครับหรือว่าการเลื่อนเงินเดือนที่ บางครั้งก็อาจจะรับพิจารณานะครับในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นก็การที่ผมสามารถทำให้ครูมีความมั่นใจในตนเอง แล้วก็ได้รับรางวัลแล้วก็มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพนี่คือสิ่งที่ผม ภูมิใจนะครับ ทีนี้ในส่วนของสถานศึกษาเนาะก็คือการที่สามารถที่จะ ทำให้โรงเรียนเนี่ย ได้รับการพัฒนาในสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถเติมเต็มให้ได้ ผมพูดอย่างนี้ผมไม่ได้หมายว่าโรงเรียนจะต้องได้รับรางวัล1 2 3นะครับเพียงแต่ว่าผมดูแล้วโรงเรียนเราสามารถที่จะ ตรงไหนที่เราสามารถเติมเต็มให้กับโรงเรียนได้ นะครับเราเข้าไปทำจุดนั้นให้มันดีขึ้น นะครับมันก็จะสามารถทำให้เรารู้สึกภูมิใจเช่นเอาง่ายๆสมมุติว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นแอ่ง มันดูแล้วมันขี้เหร่ดูแล้วมันไม่สวยถ้าผมสามารถทำให้มันดูดี นะครับเหมือนบ้านผมเลยถ้ามันเป็นแอ่งนี้ไม่สวยแน่นอนถ้าทำปรับ ปุ๊บปั๊บแล้วดูดีขึ้นเนี่ยผมก็แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วนะครับแต่ถ้าจะให้มากกว่านั้นสิ่งที่คิดว่า ภูมิใจมากที่ได้ทำให้สถานศึกษาแห่งนี้ก็คือตรงนี้ครับเนี่ย คือการที่ได้ทำงานร่วมกับชุมชน นะครับจริงๆไม่ได้มาจากตัวเราคนเดียวแต่ว่ามันมาจากการที่เรา ประสานความร่วมมือร่วมกับหลายๆส่วน ในส่วนของผู้บริหารสถานศึกษาเองนะครับ ผม อยู่ตำแหน่งมา5 ปีแล้วผมไม่เคยส่งตัวเองเข้าประกวดเลยเพราะว่า อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวแต่คุณครูเดี๋ยวผมไม่ส่งนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า ความสำเร็จของครูมันคือความสำเร็จของเราแล้ว สำหรับตัวเองเนี่ยไม่ส่งเลยนะครับแม้ว่าจะรู้ว่า ส่งแล้วมันอาจจะได้รับรางวัลได้รับความก้าวหน้าทางวิชาชีพแต่ก็ ไม่ได้คำนึงถึงจุดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราทำทุกอย่างนะครับแล้ว ผมรู้สึกว่ามันส่งผลกับตัวผมนะครับก็คือเรื่องของ การที่ได้รับคัดเลือกนะครับจาก สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ เป็นตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษา ไป อบรมนะครับหลักสูตร อันหนึ่งนะครับหลักสูตร ผู้นำทางการศึกษา เพื่อความยั่งยืนของประชาคมอาเซียนนะครับที่ สาธารณรัฐประชาชนจีน นะครับเป็นเวลา1 เดือนแล้วก็ต่อมาตอนอยู่ที่เนี่ย ไอ้ที่พูดเมื่อกี้หมายถึงตอนอยู่ที่โรงเรียนเดิมนะครับ แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็ได้รับคัดเลือกจากสพฐ.เช่นเดียวกันนะครับให้เป็นตัวแทนไปอบรมเป็นตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษา ของประเทศไทยไปอบรมที่ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ศูนย์ SEAMEO INNOTECH นะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัวแทนจากผู้บริหารสถานศึกษาในประเทศอาเซียนนะครับ
จากการที่ท่านผู้อำนวยการนะคะได้กล่าวมานะคะ เราก็จะได้แนวคิดทฤษฎีนะคะ เกี่ยวกับหลักการบริหารสถานศึกษานะคะ ที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ดีนะคะในอนาคตข้างหน้าก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ สุดท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ ดร.ศักดิ์อนันต์อนันตสุขอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ